วันนี้เราจะมาสอนแต่งตัวฟรีกันนะคะ จะบอกว่าฟรีมากๆเลยนะคะ ไม่มีเสียการเสียตังค์เลยนะคะ อันดับแรกก่อนนะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็นตัวละคร แบบ ตัวธรรมดาธรรมดานะคะ ก่อนที่จะไปแต่งตัวนะคะ กดนี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดตัวนี้ส สลับนี่ ไม่รู้ว่าอ่านถูกเปล่า ก็ ก็กลายเป็นตัวตัวนี้แล้วนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนทรงผมกันนะคะ แล้วก็จะเอาทรงผมฟรีๆนะคะ เราจะไม่เอาทรงผมเติมนะ ถึงเราจะมีทรงผมเติมแต่เราก็ไม่เอานะคะ จึ๊บจึ๊บ แล้วคนจะเลือกทรงผมไหนก็ได้นะ แต่งตามเราก็ได้นะ เราก็จะแต่งไม่สวยหน่อยนะคะ อันนี้ก็ฟรี อันนี้ฟรี ฟรี ฟรี ฟรีนะคะ อัน พวกนี้เติม เติม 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 อันนี้ฟรี ฟรี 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 ฟรีนะคะ นี่เราจะขอเลือกก่อน นะขอเลือกอันที่ไหนเลือกอะไรก็ได้นะ เราไม่เอาฟรีนะ เอ้ย เราไม่ เราไม่เอาเติม ให้เรา เลือกทรงผมนี้แล้วกันนะ ทุกคนน่าจะมีนะ แล้วก็หน้าตานะคะ ทุกคนจะเลือกหน้าตา คลาสสิกนะคะ หน้าตาคลาสสิก หรือว่าจะเป็นหน้าตาแบบ แบบ แบบมีแอนิเมชันนะคะ แล้วก็เราเลือกคลาสสิกนะคะ แบบคลาสสิกเนี่ยคลาสสิกอยู่นี่นะคะ เราจะเริ่มหน้าตานะคะ เราจะเลือกอันนี้นะ นี่แอมนะพี่ชอบหน้านี้มากเลย แล้วเราก็จะกดที่เสื้อผ้านะ แล้วขอเปลี่ยนตัวให้มันเป็นสีดำก่อน ถ้าเราอยากให้มันกางเกงหายนะคะ เราต้องไปเปลี่ยนลำตัวนะ ก็ กดไปข้างล่างสุด ก็จะมีคำว่า ขั้นสูงนะคะ กดไปเลย แล้วก็จะได้มาแบบตอนนี้นะ แล้วก็กดที่คำว่าลำตัวนะคะ แล้วก็กดนี่เป็นสีดำนะคะ อาจจะไม่ดำมากนะ อาจจะดำอ่อนๆนะ อาจจะออกเทาๆ แล้วก็กดไปที่ เสื้อผ้า เราจะเลือกแบบ นี้นะคะ แล้วก็จะเลือก เสื้อทีเชิ้ตนะคะ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าเราเอาเสื้อนี้มาจากไหน เพราะเราทำเสื้อนี้เองนะคะ ก็ทำเองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าเราจะมาสอนทำเสื้อทีเชิ้ตแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะทำขาใหญ่นะคะ ไปที่ศีรษะและร่างกายนะคะ คำว่า เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนให้มันดำกว่านี้ นะ โดยเข้าเข้าไปในแมปนะ ขาใหญ่นะ เราอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สีซื้อสาซื้อสา เรือขาใหญ่ เราก็กดเอาขาออก แล้วก็จะขาใหญ่เองนะ เดี๋ยวพี่เรา ทำก่อน จี ได้แล้ว แล้วก็ขาข้างขวานะคะ อ๋อขาข้างขวา เราต้องขาข้างซ้ายดิโห โอเค ต่อไปเราไปปรับตัวให้มันดำกว่านี้ เราเข้าไปในแมปนะคะ แล้วกดไปที่นี่ อ่า เป็นรูปแว่นขยาย แล้วกดนี่ A M F เอ้ย ไม่ใช่ F N F นะคะ เขียนเป็นอะไร แล้วก็เราเข้าไปในแมปนี้นะคะ ในที่มันจะมีคำว่าไทย นะคะ กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็ รอแป๊บนะคะ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะ เราจะไป เราไม่ได้ลงวิดีโอสั้นนะ เราลงไปดีเป็นวิดีโอเลย เดี๋ยวเข้ามาแล้วนะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปกดที่มันมีรูปคนนะคะ ก็คือการอวตารนะคะ แต่งตัว เปลี่ยนสีตัวนะคะ อีขอหาก่อนนะคะ นี่แค่เรากดเข้าไปคำว่าร่างกายนะคะ แล้วก็จะเจอแบบ พวกตัวพวกนี้ นี่แล้วก็ปรับให้มันดำมาเลยนะ แล้วก็ ดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่เรากดคำว่าใช้ แล้วก็กด ตกลงนะคะ ดีแล้วก็จะได้ตัวดำมาแล้วนะ ดีสอนแต่งตัวฟรีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย